ทำไมต้องใช้คำว่ากายสังขารใช่ครับ
กายสังขารก็คือร่างกายมนุษย์เนี่ยครับ
อืมก็คือร่างกายมนุษย์น้องบอก
ไปคุยกับคนแต่แต่ละคนที่เป็นผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เหล่านั้นไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้นะเป็นผู้ที่ทรงความรู้ทั้งนั้น เป็นนักธุรกิจมีวัยวุฒิคือมีฐานะทุกอย่างหมดทำไมถึงมาไหว้ไหว้เด็กแค่อายุเจ็ดแปดขวบ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไหว้ที่กายสังขาร แต่เขาไหว้ภูมิธรรมที่อยู่ข้างในที่เป็นอาจารย์สอนเขาให้เขาให้เขาเข้าใจธรรมะอย่างง่ายๆ
การไลฟ์สดอะไรคือพี่อยู่เบื้องหลัง คือพี่เป็นคนที่ทำทุกอย่าง broadcast ไปทั้งเจ็ดเพจ เมื่อก่อนก็เป็นเจ้าหน้าที่ไอทีมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะทำงานของทั้งฝ่ายราชการแล้วก็เอกชนค่ะ แล้วเราก็เอ๊ะ เด็กคนนี้ทำไมพูดเรื่องในพระไตรปิฎกเด็กห้าขวบเขาหรือว่าแม่เขาสอนนะอะไรเงี้ย เราก็เลยติดตาม save คำสอนทุกคลิปเลยใน TikTok เนาะ แล้วก็ฟังมาประมาณแบบ สามสี่ เดือนเลย จนเหมือนว่าแล้วก็ทำตามด้วย เพราะว่าท่านน่ะสอนให้นั่งสมาธิง่ายมาก ห้า นาทีต่อวันนะอะไรเงี้ย
เล่น TikTok ครับ แล้วก็เจออาจารย์น้องไนซ์เจอคำสอนเนี่ยครับ มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยศึกษามาเนี่ยครับนี่คือความมหัศจรรย์นะครับ ท่านรู้ได้ยังไง ท่านอายุแค่แค่นี้เองอ่ะ
บุญก็คือการ ก็คือเครื่องบินกรรมก็คือรถไฟครับ เราสามารถทำให้กรรมตามไม่ทันได้แต่ว่า พระแต่ว่าเราต้องวิปัสสนากรรมฐานเยอะๆครับ
อ่าพระพุทธเจ้ากับพระพุทธศาสนาอะไรสำคัญมากกว่ากัน
พุทธเจ้า
เพราะอะไรครับ
เพราะพระพุทธเจ้าเป็นคน เป็นคนที่เผยแผ่พุทธศาสนาและเป็นคนสอน
เอาเอาหลักง่ายๆ เอาพัฒนาการของเด็กทั่วไปเราไม่ได้กำลังพูดถึงพัฒนาการของเด็กที่จีนเนี่ยซึ่งก็ต้องแยกเป็นเคสเคสไปนะ อายุที่น้อยกว่า สิบ ปีเนี่ยแค่ death perception ความรู้สึกว่าตายเนี่ยตายแล้วไม่คืนกลับเนี่ย โดยส่วนใหญ่ยังไม่สามารถรับรู้ได้เลย ถึงจะมีแต่ในวุฒิภาวะเนี่ยย่อมไม่เท่ากันกับเวลาที่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ขนาดขึ้นมาเป็นวัยรุ่นแล้วนะ อายุสิบขวบขึ้นไปแล้วนะ วุฒิภาวะตรงนี้ก็ยังอ่อนอยู่เลย จะสังเกตเห็นเลยว่าเวลาพูดคุยกับต้องได้ สมมุติเราเราหมอมีแรงบันดาลใจในการที่จะอยากรู้อยากเห็นกับข้อมูลในลักษณะนี้บ้างหมอสืบค้นมันเยอะๆ แล้วสามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าแอบสอบ นะข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วกล่าวตามในลักษณะต่างๆ เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ครับไม่ไม่แปลกอะไร แต่ถ้าถามว่า เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ที่ในแง่ที่เรียกว่าเกิดขึ้นจากบนประสบการณ์ชีวิตเนี่ยที่เราเรียกว่าวุฒิภาวะ maturity เนี่ยอันนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
นี่ยืนกรานได้ไหมว่าไม่เคยมีเรื่องของปัจจัยเรื่องเงินเข้ามาหาครอบครัว
คือคุณพ่อเนี่ยพ่อแม่เราทั้งสองคนเนี่ยเคยพูดพูดแล้วก็ยกมือไหว้ต่อหน้าพระพุทธเจ้ามาแล้วนะบอกว่าผลประโยชน์ต่างๆเราไม่มีเราไม่ขอรับน้องบอกว่าไม่ให้รับหน้าที่เผยแผ่ธรรมคือพ่อกับแม่ห้ามรับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะ
สิ่งเป็นเงินอาจจะไม่มีสิ่งของเหล่านี้
ไม่มี ยกยกเป็นตุ๊กตาตุ๊กตาเขาซื้อมาฝากเหมือนเหมือนซื้อซื้อของฝากเด็กอะซื้อขนมมาฝากซื้อตุ๊กตามาฝาก
ไม่ไม่คำว่า ไม่คือคำว่าสิ่งของมีค่าเหมือนเป็นทองเป็นอะไรเงี้ยเราจะไม่รับ
ไม่มี ไม่รับ
ค่ะไม่รับ
ไปจัดกิจกรรมแล้วก็เชิญน้องไนท์ไปเป็นวิทยากร ซึ่งการจัดกิจกรรมตรงนั้นน่ะเขาก็มีการเรียกเก็บเงิน เป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าเข้าร่วมงานนะครับ ซึ่งเป็นที่พักเป็นค่าอาหาร ซึ่งไปจัดที่โรงแรมมันต้องเสียค่าเช่า ตรงนั้นเป็นในส่วนของผู้จัด ในส่วนของการรับเงินเนี่ยถ้า มันต้องตีความเงี้ยในทางกายภาพเนี่ยคือใช้มือรับ แต่รับมาแล้วไม่ได้เอาเข้าสู่ตน เอาส่งให้ผู้ที่จะนำไปสร้างสถานธรรมอีกต่อหนึ่งครับ อันนี้ เรียกไม่ได้ว่ารับครับเป็นการรับแทน
สิบปีข้างหน้าเราจะทำอะไร
ก็สอนเผยแผ่พุทธศาสนาเหมือนเดิม
เราได้คิดเรื่องอาชีพของเราไหม
นักธุรกิจทำธุรกิจจากเส้นการเสพ การเทรดครับ แล้วก็การขายที่ดินครับ